สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่หายเงียบตั้งแต่เช้ามาเลยลูก ไม่สบาย ไม่สบายหนักเลย ไม่เคยไม่สบายแบบนี้เลย ไม่สบายแบบ คือตัวร้อนเป็นไข้ แล้วก็ร้อนแบบข้างในอ่ะลูกแบบ ร้อนแบบแบบข้างในอ่ะ พูดก็ร้อน อ่า ไปหนักไปเบาก็ร้อน คุณแม่ก็ไม่เคยเป็น ค่อยยังชั่วพอพอลุกขึ้นมาตอนนี้มันนอนก็ไม่หลับหรอกลูก แต่ว่าหมอให้ฉีดยาให้แล้ว ให้ให้ยามาทานก็หลับไปนิดเดียวเมื่อกี้นี่ก็เลยตื่นกันโอ้ยมาเอาตัวเลขให้แฟนคลับก่อนเผื่อใครยังไม่ได้แคปไว้นะนี่นะคะ อันนี้เป็นเลขสูตร เป็นเลขสูตรของอ่าพระน้องนะคะ เป็นเลขคำนวณของพระน้องนะคะนี่นะคะอ่ะนะคะลูกเนี่ยเป็นคำนวณชุดแรกเอ็ดคำนวณกับกับเอ่อคือเป็นบนล่างคำนวณกับเพื่อนหมู่คณะของท่านนะคะนะคะอ่ะทีนี้เป็นเลขของแม่สมุทรปราการนะลูกเลขมันมีเหมือนกันได้ทุกสถานที่เลยลูกเขาให้มาเยอะแยะนะคะ แต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะลูกนะเอาแคปไว้นะคะอ่าเนี่ยอาจารย์สมงวดที่แล้วก็ให้มาถูกนะคะ แคปไว้เลยลูก แคปไว้อ่าแคปไว้นะคะ จะได้อ่านี่เลขปู่ลำน้ำโขงนี่เลขเลขอาจารย์พงษ์นะคะ เลขอาจารย์พงษ์มีหกเก้าของน้องหนามเตยก็เป็นสามหกเก้านะคะพรุ่งนี้จะไปหาเขาอีก อันนี้ปู่เชียงราย สาวดำก็งงนะคะ หลายคนถามหาเลขปู่เชียงราย เนี่ยค่ะ ท่านก็ให้มาแล้ว แม่สาวดำก็ลงให้ตั้งนานแล้วนะ ปู่เชียงรายนะนี่ที่เลขแม่สาวดำฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออกออกตัวเนี้ย <laughs> มากระซิบข้างหูหนึ่งเจ็ดศูนย์ว่างั้น <laughs> ก็เลยเขียนให้แฟนคลับได้เห็นกันเนาะอันนี้สายบุญสายบุญลำปาง สายบุญลำปางเพิ่งให้เป็นงวดแรกแคปแล้วนะเอาอันนี้ของลูเกลูเกปลาเผา สูตรทำสูตรใหม่นะคะ เมื่อก่อนเขาก็เข้าเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะลูเก อันนี้ของใคร นี่ปู่สมงวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะหนึ่งเจ็ดปู่สมจ้ะ อ่า อ่าอันนี้อาจารย์บุญช่วยบนล่างอ่าแคปไว้นะลูก แคปไว้ อันนี้ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ แคปเอาไว้เลยลูก นี่เลขน้องน้ำเตย อ่าแคปไว้เลยจ้ะแคปไปเลยนะ แคปไปเลยจ้า ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ไหนล่ะ อ่าแคปไปยังลูกแคปไปยังจ้าอ่า นั่นปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านจะให้แบบนี้จ้ะ ท่านจะให้เป็นหกตัวแบบนี้จ้ะ นี้ อ่า สามหกเก้านะคะ ปู่ปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็อันนี้น้องน้องหนามเตยนะคะ น้องปู่เกี้ยงอันนี้หลวงตาคม เมื่อที่แล้วก็เข้านะคะ อ่าเมื่อที่แล้วก็เข้า แคปไปเลยนะคะแคปไปเลยนะลูก อ่านี่ผมปู่องค์อาจย่าดอกไม้ แคปไปเลยจ้า นี่หลวงพ่อที่ชัยภูมินะคะที่ท่านส่งมาให้นะคะ เอาแคปไปเลยจากคุณแม่จะไม่พูดนะคะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ อ่า แคปไปเลยจ้ะแคปได้แล้วใช่ไหมอ้าวแคปไปเลย อ่า หลวงปู่บนเขานะคะ นี่ค่ะให้มาหนึ่งห้าเก้านี่นะคะ อ่านี่อาจารย์อาจารย์ปราณี อ่าแคปไปเลยจ้ะ แม่จะไม่ต้องอ่านตัวเลขนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาฟังนะคะ อ่าแคปไปเลย หลักฐานที่ให้ถูก มาเจ็ดคนเนี่ยก็ส่งมาให้คุณแม่หมดแล้วนะลูกไอ้งวดที่แล้วอ่ะ งวดที่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะ งวดที่แล้วคุณแม่ก็ยังเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดมีมีเจ็ดคนเจ็ดใบแม่เก็บไว้มีหลักฐานหมดนะ งวดที่แล้วน่ะ อันนี้ของงวดที่แล้วท่านก็ให้มาหมดทุกคนแล้วนะทุกอาจารย์แล้วนะ อืม อ่าทีนี้อาจารย์มีชัยนะคะ อาจารย์มีชัยเนี่ยขอแม่แม่หาให้ดูก่อนนะ พระอาจารย์มีชัยนี่นะนี่หลักฐานนี่งวดที่แล้วท่านให้ นี่ให้มาหางเดียวแบบนี้นะพระอาจารย์มีชัยนะคะ งวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนี่ค่ะ นี่ของอาจารย์มีชัย เนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้ของปู่แม่น้ำโขงเนี่ยห้าหนึ่งสี่กับศูนย์หกเนี่ยค่ะอันนี้อาจารย์มีชัยนะคะเนี่ย อ้าวแคปไว้ลูกแคปไว้ นี่นะท่านก็มีหลักฐานเนี่ยแม่เก็บไว้หมดเลยลูก ที่คนไหนให้ถูก ของแม่สมุทรปราการที่ให้ เนี่ยแม่ก็เก็บไว้ในที่ท่านให้ถูกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย ของแม่สมุทรปราการนะของวันที่แล้วนะ หลวงตาคมคุณแม่หยุด วางไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ อันนี้อาจารย์พงษ์ อาจารย์พงษ์ให้มาให้มานะคะงวดที่แล้วก็เข้าให้มาสี่หางเหมือนกันนะ เดี๋ยวแม่ดูดูอาจารย์พงษ์ อันอันอันนี้อันนี้ของงวดใหม่นะ เดี๋ยวแม่ดูดูอาจารย์พงษ์อ๋อนี่นี่ของอาจารย์พงษ์ค่ะ เนี่ยอาจารย์พงษ์งวดที่แล้วนะ นะคะอันนี้งวดใหม่นี่นี่ของอาจารย์พงษ์งวดใหม่เนี่ยนะ นี่อะไรมีเจ็ดเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเนี่ยค่ะ และล่างลงมาก็ของอาจารย์อ้วนนะคะ เนี่ยคุณแม่ก็เก็บหลักฐานไว้หมดนะลูกที่ใครให้มาให้มา อ่าอันนี้ของแม่สมุทรปราการปากปราการหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะเป็นหกหกเก้าเก้า เน้น หกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนั่นแหละลูก เลขมันมันมันตรงกันเยอะแยะมากมายลูก อ่า แต่คุณแม่ก็ไม่เข้าใจ แม่สมุทรปราการให้มาหลายงวดลูก เลขมันมีเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นะลูกก็แล้วแต่ใครจะทำสูตรไหนก็มามามีมาตรงกันเยอะแยะลูก อืม อ่าทีนี้นี่อ่าสายบุญพัทยานะ อ่าสายบุญพัทยาให้มาแล้ว อ่าสายบุญพัทยานะลูก อ่าอันนี้อาจารย์บุญลืออ้าว ทำดูไว้ลูกดูไว้ พัดอันนั้นเลยจ้ะ แคปไปเลยลูก นะเวลาหวยออกมาจะได้รู้ว่าของใครถูกของใครไม่ถูก อาอาจารย์เออสายบุญพัทยา นะคะ นี่อาจารย์บุญช่วยนี่ลูกมันมีหลักฐานชัดเจน แคปไว้ อันนี้เลขพ่อปู่ที่ว่าคุณแม่ฝัน นั่นคือหมายเลขพ่อปู่สามลงท้ายด้วยสามเก้าศูนย์เจ็ด ไอ้สามสองหกเจ็ดนี่คือหมายเลขคุณแม่พ่อปู่โทรเข้ามาเบอร์นี้ นะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะลูกนะอ่า เก็บไว้คุณแม่เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว อันนี้ พ่อปู่สามแปดเก้า เพิ่นให้หวยเพิ่นมา หวยท่านทำได้ได้หกศูนย์เจ็ดแล้วก็สามแปดเก้าเท่านี้ค่ะ มีเท่านี้อ่า หมดแล้วลูก อ่าหมดแล้ว ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะลูกนะมีความรักมีความสามัคคีมีความสามัคคีปรองดองกันนะ มีความรักความสามัคคีปรองดองกัน จะได้มีโชคมีลาภนะลูกเนาะ สำหรับ ทุกท่านนะคะทุกคนที่ว่ายังยังอยากได้กระเป๋าอยู่นะลูก กระเป๋าเนี่ยที่จริงมันสองพันกว่านู่นนะลูกทั้งกระเป๋าสะพายทั้งกระเป๋าสตางค์ นะลูก แล้วเนื้อเนื้ออย่างดีเลยนะกระเป๋านะลูก ก็แค่พันเดียวนะคะ ตามที่ พ่อปู่บอกนะคะก็ยังมีเหลืออยู่นะลูกก็ได้กระเป๋ากระเป๋าสะพายอ่ะกระเป๋าถือกับกระเป๋าสตางค์ ในราคาพันเดียวเนี่ยยังมีอยู่นะลูกใครอยากได้กระเป๋า เหรียญเหรียญพ่อปู่ก็ยังมีอยู่นะตะกรุดก็ยังมีอยู่ลูก ครีม ครีมก็ มีเหลืออยู่สี่คนนะคะ ก็ทักมาอีกได้สี่คน แล้วก็ถ้ามีเกินนั้นคุณแม่ก็ถึงจะ เอามาก็ถึงจะสั่งมานะลูก โอเคขอให้ลูกทุกคนโชคดีนะคะ ทุกคนบอกว่าอยากจะเข้ามาไลน์คุณแม่เข้ามาไม่ถูก add ไลน์เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด add ไลน์มาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ส่งเงินมาที่ธนาคาร กสิกรไทย นะคะ ส่งเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์สามแปด แปดศูนย์ห้า แปดเจ็ดสามศูนย์นะคะ จำจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เขียนให้นะ อ่า เขียนให้ ศูนย์สาม แปด แปดศูนย์ห้า อ๋อมันต้องเขียนลายนอนเนาะลูกเนาะเอาโทษทีโทษที มันไม่หมดไปได้อ่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ศูนย์ สาม เอ้ยเขียนกัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเขียนให้ใหม่นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ใหม่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาได้อะไรมานอนหอบยังมัน
แกง หน่อไม้นี่ล่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปแป๊บเดียว อันนี้นะลูกนะอันนี้ชื่อไอ้บัญชี บัญชีคุณแม่ ส่งเงินมาบัญชีนี้ลูกศูนย์สามแปด แปดศูนย์ห้าแปดเจ็ดสามศูนย์ธนาคารกสิกรไทยชื่อคุณแม่กับภัทราพรรุ่งพรทวีนั่นนะลูก หมายเลขโทรศัพท์อืมนี่หมายเลขโทรศัพท์อีกทีลูก คนที่จะแอดเข้ามาซื้อ ไอ้สั่งครีมสั่งวัตถุมงคลน่ะเนาะลูกเนาะ เดี๋ยว นี่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกเจ็ด สามสองหก เจ็ด เบอร์นี้นะลูกนะอ่านั่นนะลูก เบอร์ add add ไลน์มาหาคุณแม่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ด ส่งเงินมาที่บัญชีศูนย์สามแปดแปดศูนย์ห้าแปดเจ็ดสามศูนย์กสิกรไทยนะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า